ช้านะครับผมที่ เอฟ ซี ที่เคารพรัก สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่
สวัสดี มาแต่เช้า ไปเลยไปได้พิธีกันแล้ว
ไก่ล่าดนตรี
งานไม่ใหญ่แน่นะ
อะไรนะถือไปให้หน่อยจ้างานเล็กๆวันนี้สบายใจจังคนคนไม่เยอะเท่าไหร่ แบบนั้นไม่ไหวนะ
ถ้าเสาอยู่ครับ
อะไรนะ
ถ้าเสาอยู่
ผมมันเสาอยู่สิสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าวหมูกรอบเป็นตาแซ่บมาก คุณแม่สวัสดีฮะอุ้ยท่านผู้ใดถ้ามาเดียวกันตอนนี้ครับ เราจะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า จะโมจะย่ำนี่เฮาเอามือดิ เครื่องเสียงเขาพอหรอพี่เราไล่ยังนี่ไล่แล้วบอก มันไล่ไป พี่จุนเราเริ่มยัง เอาเลยก็ได้นะ ความเป็นจริง
ชุดไปยุโรปไปนี่
วันนี้เดี๋ยว วันนี้เรามีงานกลางคืนด้วยนะฮะพี่ตัวนี้สวัสดิ์มันบอดปิด เดี๋ยวรออะไรส่วนบอก
เปิดอัตโนมัติแล้ว
จุดจุดทะลุว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทีม ผู้นำหมู่บ้านและผู้นำชุมชนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับไว้เช้านี้ห้าสิบตัว ไก่มละมุนลิ้นไก่ย่างจากร้านไก่มละมุนลิ้น support ห้าสิบตัวเขากินอยู่เป็นเก่าแล้วห้องมันหนีห้องมันครับพูดไม่โอ้ย
มากินอยู่นี่
แม่แม่แล้ววานตัวจริงน่ะตัวจริงหนาไม่ได้แหล่เลยก็เลยบอกว่า คันแหล่คุยมันเป็นแรกแล้วมามาตกสนอง
โอ้ฝั่งนี้เป็นอะไรนี่น้องทานอะไรนี่
เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดขออนุญาตรีวิวนะครับช่วงนี้กับอันนี้ไอศครีมบอกไม่บอก food support from บ้านเลดี้สวีเดน
น่า
ว้าว อันนี้ซุกี้นะครับซุกี้มือหนึ่งจากพี่ก้อย
ใช่
ก้อยกี้เกาหลีขอเนี่ยขอบคุณพี่ก้อยกี้เด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดยตรงใช่ไหมฮะพี่โหน่งโอ้โหเอาซุกี้มือหนึ่งของแซ่บมาจากจังหวัดไหนครับนี่
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นเลยเจ้าของร้านเลยครับว้าวอะไรนี่
พายุ
ก็พายุ นำแต่พายุเข้าค่ายพี่น้องพิซซ่า homemade นะครับผู้ใดบ้านได้กินพิซซ่ามากินเด้อพิซซ่า homemade พี่น้องอันนี้บ้านฮักยายแบมแบม food support ซุกี้หมูน้ำจิ้มโบราณขอบคุณพี่อีทคณิษฐาขอบคุณแม่สุบันขอบคุณพี่แตงด้อมข้อไก่น้อยขอบคุณพี่สาสีทรแสงสอนขอบคุณแม่บัวหลวงพี่สุวรรณขอบคุณพี่ไรบ้านฮักแม่สมหญิงสาวสกลแฟนเพจ food support นะครับผมเป็นร้านไฉชาใต้มีใครบ้างที่มา support นะครับมีพี่แตง พี่แตงนะครับผมคนของอื่นเรียกนะครับพี่คุณแม่เพิดพิษเพิดพิษ อามะนะครับขอบคุณพี่ไอรินด้วยขอบคุณพี่ชื่ออ้วนนะคะขอบคุณณภัสสมนพี่ณภัสสมนหรือคุณแม่ณภัสสมนนะครับขอบคุณ เฟซบุ๊ก ชีวิตยังมีอยู่พรุ่งนี้เสมอขอบคุณมิเลดี้ วงดีนะครับขอบคุณสุภลักษณ์พี่สุภลักษณ์สุภลักษณ์อุทธรรมขอบคุณคุณแม่สุปราณีด้วยนะครับผู้ support โรงแรมอินทราอิงดาวรีสอร์ทมีตำบักหุงอุ้ยมาดูนี่มาดูนี่เร็วๆ
ว้ายว้าย ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออเมนูอะไรครับวันนี้
มาม่าผัดชา
อุ้ยมาม่าผัดชา
สารพัดชาครับ
สารพัดชาหอมมากนะครับผมจากผัดชา
อร่อย
พี่ตังครับพี่หน่อย
ค่ะำ
พี่น้ เป็นอะไรคือแล้วแต่ไหน
อันเดียวกัน
อันนี้เป็นตำบักหุ่งครับ
ค่ะเอาค่ะเลย
พวกนี้บอกเลยว่านัวมากนัวหัว
นัวหัวโลก
กินแล้วผม
ไม่แซ่บคือป่วย
ไม่แซ่บคือไม่แซ่บคือป่วย ขอบ